ความต้องการของลูกกระต่ายกาลครั้งหนึ่งมีลูกกระต่ายตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ซึ่งไม่มีความสุขเลยเพราะลูกกระต่ายตัวนี้มีความต้องการอะไรต่ออะไรอยู่เสมอ เป็นต้นว่า เมื่อมีกระรอกตัวหนึ่งเดินผ่านมา ลูกกระต่ายพูดกับแม่ ว่า คุณแม่ฉันอยากมีหางสวยๆเมื่อมีเม่นตัวหนึ่งเดินผ่านมาลูกกระต่ายก็พูดกับแม่อีกว่า คุณแม่ฉันอยากมีขนแหลมๆเหมือน เข็มอยู่ตามตัวอย่างเม่น เมื่อเป็ดเดินผ่านมาลูกกระต่ายก็พูดกับแม่ว่า คุณแม่ฉันอยากมีเท้าหนาๆเหมือนอย่าง แผ่นเป็ด ลูกกระต่าย ต้องการอะไรอย่างนี้เสมอๆจนแม่มันเบื่อความต้องการของลูกกระต่ายตัวนี้วันหนึ่งมีหมูป่าตัวหนึ่งฉลาดมากผ่านมาได้ยิน ความต้องการของลูกกระต่ายพูดว่า ทำไมเธอไม่ไปที่บ่อสารพัดนึกล่ะ ถ้าเธอไปที่บ่อน้ำนั้น แล้วดูเงาของเธอในน้ำแล้วเธอเดิน3 รอบเธอจะได้สิ่งที่ต้องการ ฉะนั้น ดังนั้นลูกกระต่ายจึงไปเดินที่บ่อสารพัดนึกขณะที่นั้น ก็ยังมีบ่อน้ำมีนกสีแดงตัวหนึ่งมาดื่มน้ำ พอ ลูกกระต่ายแลเห็นนก อยากมีปีกสีแดงเหมือนนกตัวนั้นทันที แต่ฉันอยากมีปีกสีแดงเหมือนนกตัวนั้นลูกกระต่ายพูดแล้วดูเงาตัวเองในบ่อน้ำสารพัดนึก และเดินไปรอบๆ3 รอบทันใดนั้นกระต่ายก็มีปีกสีแดง2 ปีกติดอยู่บนหลังเหมือนนกตัวนั้น เมื่อลูกกระต่ายบินกลับมาที่บ้าน เป็นเวลามืดแล้ว แต่แม่กระต่ายไม่ยอมให้ลูกกระต่ายเข้าไปในบ้าน เป็นอันขาดเพราะ นางไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักกระต่ายที่มีปีกสีแดงมาก่อน และนางไม่ชอบ ให้ผู้ ที่นางไม่รู้จักเขามาในบ้านกระต่ายเป็นอันขาด ดังนั้นลูกกระต่ายจึงขอค้างคืนกับกระรอก แต่กระรอกก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก ลูกกระต่ายที่มีปีกสีแดงมาก่อนและกระรอกก็ไม่ยอมให้ผู้ที่ตนไม่รู้จักเข้ามาในบ้านของกระรอกเป็นอันขาด ดังนั้นกระต่ายจึง รอค้างคืนกับเป็ดแต่เป็ดก็ไม่เคยรู้จักกระต่ายที่มีปีกสีแดงมาก่อน และ เป็ดก็ไม่ยอมให้ ผู้คนที่ไม่รู้จักในบ้าน มา อยู่ในบ้านเป็นอันขาด ดังนั้นกระต่ายจึงขอค้างคืนกับหมูป่า ซึ่งยอมให้ลูกกระต่ายเข้ามานอนค้างคืนในบ้านของหมูแต่ตลอดคืนลูกกระต่ายนอนไม่หลับ และไม่สบายเลยเพราะ บ้านหมูไม่สะอาด พอรุ่งเช้า ลูกกระต่าย บินขึ้นบนเขาเพื่อลองบินอย่างนกสีแดงนั้น เมื่อลูกกระต่ายกระโจนจากเนิน กลางปีกบินก็ตกลงข้างล่างที่นุ่ม ไม้ไหน ที่ตกลงมาข้างล่างที่พุ่มไม้แหลม คุณแม่คุณแม่ช่วยหนูด้วยลูกกระต่ายร้องเรียกหาแม่ แม่กระต่ายก็ไม่อาจได้ยินเสียงลูก เพราะมันห่างจาก หมู แต่หมูได้ยินจึงเข้าไปพาลูกกระต่ายออกมา เธอต้องการมีปีกสีแดงอีกไหมหมูถามไม่ต้องการไม่ต้องการ ลูกกระต่ายตอบถ้าอย่างนั้นทำไมเธอไม่ไปบ่อที่สารพัดนึก และขอให้ปีกสีแดงหายไปเลยจ๊ะ หมูป่าถามเป็นเชิงแนะดังนั้นลูกกระต่ายจึงเดินไปบ่อน้ำเนสารพัดนึกและพูดว่าฉันไม่ต้องการปีกนกสีแดงขอให้ปีกนี้หายไปเถอะลูกกระต่ายพูดแล้วลูกกระต่ายดูเงาตัวเองในบ่อ และเดินรอบ3รอบทันใดนั้นเอง ปีกนกสีแดงก็หายไป และแล้วลูกกระต่ายกลับไปบ้านหาแม่กระต่ายซึ่ง รู้จักและจำลูกกระต่ายได้ดีใจมากที่เห็นลูกกลับมาบ้าน ตั้งแต่นั้นมาลูกกระต่ายก็ไม่อยากต้องการอะไรมากกว่านี้อีกเลยนิทานเรื่องนี้จบ อีกแล้วครับ ชื่อว่าความต้องการของลูกกระต่าย